นั่งออกนักเรียนคนของโลก
สวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้เราเข้าบทที่สองใช่ไหมเริ่มไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตอะไรในชีวิตประจำวันมีไหม
มี
เช่นได้ไฟไฟได้ได้ไฟในร่างกายก็มีไฟฟ้าถ้าเป็นในชีวิตประจำวันเช่นเราเดินไป
เดินไปประตู
ไปอะไรนะไปเปิดประตูไปจับหอยจะช็อตจึ๊กใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ได้ทำอยู่อยู่เลยใช่
ไม่ได้ เออเออนี้
ปกติเราไปชุมไฟค่ะ
ช็อตอันนั้นไม่ช็อตคนละอย่างคนละอย่างกันอันนั้นน่าจะไปเลยอ่ะตอนนี้เป็นการเรียนเรื่องไฟฟ้าสถิตเราจะเริ่มที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าธรรมชาติเองซึ่งวัตถุประสงค์แล้วคือหนึ่งวันนี้เรามีการทดลองแน่นอนดูกันไหมเดี๋ยวมีทดลองเดี๋ยวคุณจะสอนวิธีก่อนแล้วก็ทดลองหาหลักดูว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งมีหลักสามลักษณะใหญ่เลยก็คือการดูดการผลักและการเกิดประกายไฟเราเห็นรูปไหม
เห็นค่ะ
เราที่มันคืออะไรลูกโป่งค่ะลูกโป่งอะไรลูกโป่งกับ
โอ้โห กระดาษ
ใช่ได้เราเรียนลูกโป่งเรามีท่อ พี วี ซี ก็สามารถลองได้ปรากฏการณ์ธรรมชาติของไฟฟ้าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากประจุไฟฟ้าซึ่งสมดุลอยู่ในบริเวณบริเวณหนึ่งและเกิดการถ่ายโอนหรือเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าบริเวณนั้นไปยังอีกบริเวณหนึ่งในช่วงเวลาสั้นเราจะเรียกปรากฏการณ์ว่าปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตซึ่งปรากฏการณ์จะมีสามลักษณะใหญ่ๆที่บอกไว้คืออะไรนะดูดดูดหักแล้วก็เกิดเกิดประกายไฟนี่เป็นดูดหักเกิดอะไรไฟฟ้าสถิตนั้นมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่วัตถุวัตถุมีปริมาณของประจุไม่เท่ากันโดยทั่วไปวัตถุจะมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าซึ่งภายในมันจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าอะตอมเรารู้จักอะตอมไหมในอะตอมมีอะไรบ้างในอะตอมตรงกลางเลยตรงกลางเลยกลางกลางใช่นิวเคลียสแล้วก็บริเวณรอบๆจะเป็นอิเล็กตรอนนี่แหละตรงนี้ตอนนี้มันเป็นปรากฏการณ์ความต่างประจุไฟฟ้าสถิตแต่เมื่อนำวัตถุไปเหนี่ยวนำหรือขัดสีจะทำให้เกิดการถ่ายเทประจุเป็นผลให้เกิดความไม่สมดุลของจำนวนประจุบวกและประจุลบในวัตถุนั้นจึงจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของประจุในพวกอะตอมอะตอมเนี่ยมันจะมีบริเวณรอบบางครั้งที่มันเคยบางดวงมันจะมีห้าใช่ไหมบริเวณรอบห้าหรือสี่ได้เออมันไม่เท่ากันโดยทั่วไปวัตถุมีสภาพเป็นกลางไฟฟ้ามีวัตถุหากวัตถุมีประจุลบมากกว่าจะแสดงความหมายเป็นประจุ
ดู ลบลบ
ลบไหนก็มีลบแต่ถ้ามีประจุบวกมากกว่าก็จะเป็น
ลบ
บวกก็ลบเยอะกว่าบวกก็ต้องลบลบเยอะกว่าลบมันก็ต้องบวกใช่ไหม
อะไรมา
ซึ่งประจุที่สองชนิดที่บอกไปก็คือบวกว่าหรือว่า
บวกลบ
วันนี้สมมติว่าให้ผู้หญิงเป็นบวกผู้ชายบวกเดิมใช่ไหมผู้หญิงเป็นบวกผู้ชายบวกถ้าสมมติว่าผู้หญิงด้วยกันที่เราจะเกิดการดึงดูดกันหรือผลักกันผลักกันผลักกันว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันจะผลักกันแต่ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายด้วยกันจะดูดกันดูดกันแต่มันเป็นการทำยังไงการทำยังไงแต่ถ้าสาวที่สองแสดงว่าเขาจะมีทั้งบวกแล้วก็ลบอยู่ในตัวเขาเออแต่ว่าพลังงานไหนมันจะเยอะกว่ากันยิ้มยิ้มมาถูกกันเลยเอาตัวนี้เลย
ไม่ค่อยดีค่ะ
เอาอะไรเลยการนำวัตถุสองชนิดมาถูกกันจะเกิดอำนาจทางไฟฟ้าทำให้สามารถดึงดูดวัตถุน้ำหนักเบาและมีขนาดเล็กได้เราจะเรียกวัตถุทั้งสองว่าประจุไฟฟ้าหรือวัตถุที่มีประจุส่วนวัตถุที่ไม่มีอำนาจทางไฟฟ้าหรืออำนาจทางไฟฟ้าเราจะเรียกว่าวัตถุเป็นกลางมันจะไม่สามารถถูกได้ก็จะอยู่ที่วันนี้ที่จะให้ทดลองนี้ก็คือเราจะทดลองนี้แต่ถ้าจะเราจะใช้หาประจุแต่ว่านี้เราจะลองให้มีไฟฟ้าใช่ไหม
เพราะว่าถู
ใช่พูดอะไร
ถูแบบ
ใช่น้ำหนักได้สัมผัสได้
ถูกับกระดาษค่ะกระดาษ
แล้วก็ไปวาง
เอ๊ะ
จะถ้าเรียกว่าเรียกว่าอะไร
เรียกว่าไป
ใช่ไม่เกิดจากการ
เสียสี
นี่เราใช้วัตถุนี้
ไม่ได้สี
นะ
อะไรถู
ไม่ต้องหมูว่าอร่อยไหมถ้ามาที่ตอนที่เราจะไม่ถูมันก็ยังไม่มีการถูมันยังไม่มันยังไม่ถูเพราะมันเป็นการทดสอบใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปถูเห็นไหมมันกัดแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะถูขึ้นดงว่ามันมีการถ่ายเทของประจุไปยังวัตถุใดวัตถุหนึ่งว่าพวกมันอยู่ข้างลบไปอยู่นี่แล้วเนี้ยมันมีลบเราลงไปนี่เราอยู่เป็นแล้ว
ใช่ ไม่เป็นอย่างนี้เดียวเหรอมันอย่างเงี้ย
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนี้เออ
อ๋อ อ๋ออยาก
จะเป็นอะตอมอยู่ ส่วนทฤษฎีของอะตอมทฤษฎีของหน้าของอะตอมกล่าวว่าวัตถุทุกชนิดจะประกอบด้วยอะตอมเป็นจำนวนมากและแต่ละอะตอมจะประกอบด้วยอนุภาคพื้นฐานก็คือโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนอะไรโปรตอนในการอันนี้
โปรตอนเป็นบวก
อ่า
ไม่ใช่นะแต่ตอนที่ได้ตอนลบ
อ่า ใช่อันนี้จะเป็นโครงสร้างของอะตอมก็คือตรงนั้นก็คือ
ต้องการคือตอนช่วยก่อน
ได้นิวตรอนกับ
เก่า
โปรตอนได้ก็คือเขาเรียกว่าคือนิวเคลียสซึ่งจะประกอบไปด้วยนิวตรอนกับโปรตอน นี่
โอ้ย
นิวเคลียสเป็นกลางของอะตอมเป็นส่วนที่มีมวลมากที่สุดภายในนิวเคลียสประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุบวกเรียกว่าโปรตอนและอนุภาคที่เป็นกลางไฟฟ้าเรียกว่านิวตรอนซึ่งนิวตรอนจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวเอเล็กเป็นอนุภาคที่มีไฟฟ้ายึดติดรวมกับโปรตอนอยู่ภายในนิวเคลียสแสดงนิวเคลียร์แบบเข้มซึ่งมันจะมีมวลก็คือหนึ่งจุดหกเจ็ดคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมส่วนโปรตอนก็เป็นแทนว่ามีเล็กเป็นอนุภาคที่มีประจุบวกและเป็นตัวกำหนดชนิดของธาตุเพราะธาตุที่เดียวกันแต่มีจำนวนโปรตอนเท่ากันมันจะมีมวลอยู่ที่หนึ่งจุดหกเจ็ดคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมก็คือค่าของนิวตรอนใช่ไหมแต่ปัจจุบันจะมีค่าหนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบเก้าเท่าไหร่เท่าไหร่สี่สี่อะไร
สี่
สี่ เนี่ย กูลองทำไมคะ ส่วนโลกไฟฟ้าบนนอกสุดจะเป็นอิเล็กตรอนจะแทนด้วย E ที่ลบจะเป็นค่าที่ประจุลบเคลื่อนที่นอกนิวเคลียสเพื่อพลังงานในการเคลื่อนที่ค่าหนึ่งและในสภาพปกติอิเล็กตรอนจะมีจำนวนเท่ากับโปรตอน ซึ่งมันจะมีเป็นค่าประจุเท่ากับโปรตอนนะแต่มันจะขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์หน้าถ้าเป็นโปรตอนมันจะเป็นบวกหนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบเก้าแต่ถ้าเป็นอิเล็กตรอนจะเป็นลบหนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบเก้าส่วนมวลจะมีค่าเท่ากับเก้าจุดหนึ่งหนึ่งคูณสิบกำลังกำลังลบสามสิบกิโลกรัม เมื่อกี้บอกว่าการรับประจุไฟฟ้าเป็นยังไงนะ ก็คือการทำให้วัตถุมีประจุไฟฟ้าไม่เท่ากันประจุไฟฟ้าไม่ได้เป็นการสร้างไฟฟ้าขึ้นมาใหม่แต่เป็นการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งผลของปริมาณมวลก็จะมีค่าเท่าเดิมคุณก็อยากมีสิบสี่เจ็ดสี่กันไปเอานี้อันนี้เอาไปสามเป็นแบบที่ละสอง อ่ะเราดูนะใช่ไหมอ่ะ ไม่มีเสียงเราอันนี้เป็นการไฟฟ้า การนำตัวนำที่เป็นกลางให้เป็นตัวนำที่ประจุเป็นลบจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ฉนวนตัวนำที่เป็นกลางเปลี่ยนเป็นการเขียนเสร็จเลย และจะจับแค่วัตถุที่มีประจุบวก เมื่อไปเข้าใกล้กันลบจะดูดเข้าหาบวกใช่ไหมส่วนบวกที่อยู่ในตัวกลมจะโดนหักออกใช่ไหมแต่เมื่อเราต่อสายดินเข้าไปลบจากสายดินมันจะไปหักล้างบวกที่อยู่ในตัวกลม ส่วนการเหนี่ยวนำตัวนำที่เป็นกลางให้เป็นตัวนำที่มีประจุเป็นบวก อุปกรณ์เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนให้แท่งจากบวกไปลบ ก็มาไปเอาสายดินมาต่อเหมือนเดิมเลย เมื่อกี้ยังไง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาเอาสายมาต่อสายดินเพื่อที่จะเอาประจุออกใช่ไหมถ้าเราจะเอาประจุลบเราจะเอาสายดินแล้วก็เอาตัวบวกมาดึงลบหาไปแต่ถ้าเป็น ลบเขาจะเอาสายดินมาต่อแล้วมันจะมีออกใช่ไหม ถ้าการไฟฟ้าโดยแรงกดของประจุมันจะมีสองอุปกรณ์คืออิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะกับอิเล็กโทรสโคปแบบเดี๋ยวแบบมีก่อนวันนี้เรามีทำก่อนเราไม่มีแผ่นโลหะ นี่นะคะอิเล็กโทรสโคปแบบ แผ่นโลหะไม่ได้ จะช่างเหรอไม่ได้
ใช่
มีความคล้ายมีความคล้ายคลึง
ใช่
นี่เราประกอบแบบนี้แบบเป็นโลหะจะประกอบเป็นจานโลหะแอนโลถูกลงเห็นไหมก็คือเลยให้ได้ที่แผ่นทองคำ บางติดถูกแรงโลหะไอ้ตรงนี้ ได้ชนะไหนก็คือไอ้กลมๆมันจะเป็นไอ้กระจกเข้าไปแล้วไอ้แบบนี้นะทองคำมันจะอยู่ด้านในเลย ซึ่งมันสามารถตรวจสอบประจุได้โดยนำวัตถุที่มีประจุไปล่อใกล้ๆกับจานโลหะ จานโลหะจะสมมติว่าเราจะเอาไปล่อ แล้วก็ถูกกับ แล้วไอ้ตัวแผ่นทองคำตรงกลางที่ไหนตอนที่มันยังไม่ล่อมันจะมันจะติดกันสนิทเลยแต่ถ้าเราเอานี้ไปล่อปุ๊บไอ้ไอ้ที่ไปตรงกลางอันนี้จะแหกออก บางบางปกติบางบางยี่ห้อมันจะมีสเกลองศาให้เราดูว่ามันเอียงออกไปกี่องศาแต่ถ้าสมมติว่าเราเอานี้ไปดอกตรงกลางแล้วก็เอามันไปหย่อนจานมันจะไม่เกิดอะไรมันจะเกิดการหักล้างขึ้นความประมาณที่สองที่เราใช้ในการทดลองก็คือ อีทอน มาแบบนี้เลยอีนี่อีทอนจะไม่ได้มีแค่การติดตั้งแล้วก็อีทอนไม่นานมากเหมือนลูกที่เราให้กับต้นคริสต์มาสอ๋อตรงนั้นแหละไม่ได้ประกอบไปลูกไอ้ที่ตอนเนี้ยมันจะช่วยได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร
โอ้ย
ไม่ได้เหมือนมันจะคล้ายๆลงหาด้านนอกนะตั้งแต่มันจะเป็นทรงอะไรไม่ได้แต่เราพูด
เราหายไปไหน
ทำค่ะแต่ว่าเรา
แต่เราแบบ
ถ้าเหลือลูกเดียวปล่อยปล่อยปล่อยให้ลูกนั้นไปใช้ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะ ในการทดลองประจุเราจะลอง ลองลองว่า อันนี้เราไม่ต้องผ่าน
ไม่พอเรามาเลย
อ่ะอันนี้ให้ดูเฉยๆว่าจะถูกไหม
ไปไหน
ได้เลยเราดู เดี๋ยวมันใกล้ๆ
แล้วแล้วแล้ว
อันนี้เป็นแผ่น พี วี ซี ท่อ พี วี ซี แหละแต่นี่เขาทำอะไรกับเราคือเป็นแผ่นมาได้แผ่นหนึ่ง มันก็เป็น จะเป็นคล้ายๆ ต้องต้องดูเราดูพี่ว่าไงนะ อืมลองไปพูดเสร็จ แล้วมันพูดอะไรถูกนะ
เย้
ตรงนี้ก็ไม่จริงนะ มันจะขยับนิดเดียวไม่ต้อง เนี่ย เอ๊ะนี่เลย ทำอะไร ไม่มันตัดสี อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวด้วย แต่รู้บอกว่าการทดสอบประจุหรือการตรวจสถิติมันจะเกิดในช่วงที่ถ้าเกิดในช่วงในฤดูหนาวก็คือเป็นฤดูที่
หนาวไงหนาว
เป็นฤดูที่มีความชื้นน้อยมากก็คือมีผิวที่แห้ง ดีไหมอ่ะ
พอแบบพอแบบกินได้ใช่ไหม
ผมก็เลยเป็นสี ไม่ถูกเนี่ยเป็น
มันเอง
แล้วก็ เราลองไม้พัดไม้พัดก็ได้นี่ไม่ถูกเนาะ หรือลองดูเนี่ยนี่ก็คืออะไรแล้วก็เจาะนี้แล้วโผล่ไป อ่าห้า
ไม่ได้ผมว่านี้เรา
ก็ไอ้ลองไปบ้านที่แบบของบัวที่เราทำมันทำไหม
ง่ายแล้ว
เอาง่ายๆแล้ว ที่บ้านแบบที่โตเจาะไอ้นี่ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะมันจะนะ
กลัวเลยไง ไหนไหนไปเรื่องต่อไปเลย
อ่า
ย่า
เดี๋ยว ไม่ต้องใช้ไม้ถึงจะ
ไม่ดีนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่
ไม่ได้แห้ง อ่ะตอนนี้ พูดได้เราเหมือนเราทำเลยแต่ จะให้เราบอกกันแรกเลยเรื่องสายคือ ไม่ไปเลยอันแรกในตารางจะมี พี วี ซี พี วี ซี อันนี้ พี วี ซี นี่ พี วี ซี กับเบอร์เอ็ก
นะ
ของมันแล้วก็อันที่สามเป็นอันนี้กับอันนี้ในการทดลองนี่อันนี้จำได้แล้ว ใช่ทำได้อ่ะ เอาอะไรที่ อ่ะ
วัน
ถ้าถ้าทำไม่ได้ก็ได้
วันนี้เราจะอะไร
ได้ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาอะไร
อะไร ก็มีอันนี้ มันต้องมี นี่นี่นี่
ไม่ใช่
เนี่ยไปแล้ว ใช่ไหม
คนมันเสีย
แต่ถ้าเอาเข้า พี วี ซี กับอะไรนะ ถ้าเป็น พี วี ซี กับเชือกฟางมันจะเกิดการหักกันเชือกฟางจะลอยได้แล้ว
ไม่ร้อนก็ไม่ร้อน
นั่นจะถูกในอาหารพลาสติก
ไม่
ไม่ได้ในการ พี วี ซี
ไม่ต้อง
อ่าในการทดลอง ในการทดลองเราใช้แผ่น พี วี ซี มา อันนี้จะเป็นอะไร
เอาแล้ว
พี วี ซี กับ พี วี ซี แล้วก็ พี วี ซี อันนี้อันนี้ตัวนี้ไม่ไว้ ไม่ลงแล้ว อันแรกเป็น พี วี ซี กับ พี วี ซี ใช่เอาลองมาแบบนี้
นี่บอกเนี่ย
ดูนะ
รู้ว่ามันไม่เห็นอะไรเห็นจริงๆ ทุกคนทุกคนต้องทุกคนต้องมองแบบตรงนั้นอย่างว่าไม่ต้อง
พวกค้าคุณอยากเก็บไปไหน กูอยากเพิ่มของกูขอเก็บสามจุด
เอาทำไม
ก็
ได้จะมามาเพิ่มไหม
มองที่ได้จริงจริงใช่
มาบอก
เย้
ไม่ได้
ได้ ได้
เครื่อง พี วี ซี กับ พี วี ซี มันได้
ได้ไหม
ไงมันจะกลับไป ถ้าเหมือนกันละต่างกัน ที่มันคือเกิดการ หักกัน
สเปคกับสเปคอันนี้จะดูกันสเปคกับสเปค
ตัวเป๊กตัวเป๊กแล้วก็เป๊กกับตัวเป๊กมาเป็นตัวเป๊กกับ พี วี ซี ก่อน
คุณอยากดูพี่พี่
อันนี้ พี วี ซี นะ
พี่พี่กับสเปค
อ่ะเราเอาเลย
ไอ้สเปคสเปคอะไร
ที่จะใช้กับ
ได้ไง
ถ้าเราไม่เปิดเว็บอ่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหมถ้าเราต่างกันมันจะดูดกันแต่ถ้าเราเหมือนกันมันจะผลักกันถ้าเราเหมือนกันจะดูด เพราะอะไรใช่เพราะว่ามันเหมือนกัน อะไรอ่ะถ้าแล้วเราไปตอบคำถามด้านล่างเดี๋ยวผู้จะสุ่มมาเฉลยคนที่ไม่หมายหรอก เดี๋ยวผู้จะสุ่มมาเฉลย นี่นะ ให้ดูให้ดูให้เราเขียนคำตอบลงไปเลยแล้วจะพูดเรื่องมาหากันก็คือตอบถามที่ตอบนี้นะนี่ ใช่
ใช่
คุณจะดู ไอ้บ้าน ใช่ได้ใช่ได้ ข้อแรกข้อหนึ่งข้อหนึ่งชินภัทร ข้อสองคนพิพัฒน์ ข้อสามนันทิกา ข้อสี่สบายพอ ข้อที่คุณผิด ข้อห้าปาริ สรุปผลเป็น นักเรียน โอเค ได้ได้ พร้อมแล้วบอกครูพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วมาเลยแนะนำตัว ข้อหนึ่งใครนะชินภัทรก่อนข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ต้องที่ถามอยู่อะไรนะสอง หน้าห้องห้องไม่เลย ผู้ทำงานนะนะคะตามข้อ
แล้วขอรหัสด้วย
เออใช่ เปิดไป ห้าห้า ขอเลย ได้ค่ะได้ค่ะ เอาไม่เจ็บ เอาเองโอ้ยนี่ไม่ไม่เราเดี๋ยวพูดเนี่ยนี่ไม่เราไม่แล้วไม่เอาเอาเลยค่ะ นี่ที่กันหน่อย ข้อหนึ่ง แรงระหว่างแผ่น พี วี ซี กับแผ่น พี วี ซี เป็นแรงดึงดูดหรือแรงผลัก ทำไมเป็นแรงผลัก อืมข้อที่สองแรงระหว่างแผ่นเปอร์สเปกกับแผ่นเปอร์สเปกเป็นแรงดึงดูดหรือแรงผลัก ข้อที่สามแรงระหว่างแผ่น พี วี ซี กับแผ่นเปอร์สเปกเป็นแรงดึงดูดหรือแรงผลักแรงดึงดูด
ยาจากทำเหรียญยาสีเดียวกัน
ข้อที่สี่การถูกผ้าสักหลาดกับแผ่น พี วี ซี และผ้าสักหลาดกับแผ่นเปอร์สเปกแผ่น พี วี ซี และแผ่นเปอร์สเปกมีประจุไฟฟ้าที่ใด อืมข้อที่ห้าชนิดของแรงระหว่างวัตถุขึ้นอยู่กับชนิดประจุไฟฟ้าอย่างไร
แรงระหว่างวัตถุชนิดเดียวกันเป็นแรงผลักกันส่วนแรงระหว่างวัตถุต่างชนิดกันเป็นแรง
นี่ สรุปผลจากการทดลองแล้วได้ยังไง
จากการทำการทดลองพบว่าแรงระหว่างประจุไฟฟ้ามีสองชนิดคือแรงดูดและแรงผลักเนื่องจากแผ่น พี วี ซี ทั้งแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองถูด้วยค่าสักการะเช่นเดียวกันแผ่น พี วี ซี ทั้งสองจึงมีประจุชนิดเดียวกันในทำนองเดียวกันกับกรณีใช้แผ่นเปอร์สเปกแต่ในกรณีแผ่น พี วี ซี กับแผ่นเปอร์สเปกที่ถูด้วยค่าสักการะแผ่นวัตถุทั้งสองจะมีประจุต่างชนิดกันทำให้พิจารณาได้ว่าแรงระหว่างประจุชนิดเดียวกันและแรงระหว่างประจุต่างชนิดกัน
อืมอ่ะตรงนี้ไม่ตรงไหมมันทำไมมันทำไม คล้ายกันอ่ะก็คือมันจะถูกไหมว่าคือถ้าเป็นวัตถุชนิดเดียวกันน่าจะผลักกันถ้าเป็นวัตถุต่างชนิดกันน่าจะดูดกันก็เหมือนที่ อ่าก็มันก็จะมีถ้าจับไว้สองกันมีทั้งข้อบวกและข้อลบไง วิอะไรที่อยู่ในนั้นไป ก็ได้ไหนเนาะผู้สั่งภรรยามาโอเคขอบคุณมากหน่อย ส่งไปงานอ่ะไปทำส่งไปด้านเลย
ไม่ทำเดี๋ยวหรอได้งานนะ
อ้าวจะไปเรียนต่อไปไม่ได้หรอเอ้านักเรียนขอความเคารพ
ขอบคุณค่ะ